นี้เลยว่ะ แบบมันแบบคึกคืน
ใช่
การเขาไม่นะเว้ย
เดี๋ยวช่อยแม่งเบาๆเงียบๆให้แม่งแบบเหมือนสนามไฟดับแบบ สนาม
โอ้โหครับเริ่มเกมมาครึ่งหลังดูครับทางด้านดัมมี่ครับทักทายก่อนเลยครับบอยอีกแล้วครับแต่บอยวันนี้ก็ต้องบอกว่าในแนวรุกนี่แกเล่นเด่นจริงๆครับทางด้านดัมมี่ครับ
อย่างเดียวที่ยังทำไม่ได้เนี่ยคือประตูครับ
ตาม ใช่ครับก็แม่ลูกเกมแบบนี้ขาดอย่างเดียวครับถ้าประตูมาเมื่อไหร่นี่สนุกแน่ครับ
ด้านยักษ์เขียวครับเปลี่ยนตัวครับเอาทางด้านเก่งเนี่ยตัวทำเกมออกไปก่อนครับ
โอ้โห ถอดเก่งออกแล้วก็ตอนนี้ส่งเอฟกลับลงมาครับ เช่นเดียวกับเจดครับกลับมายืนเป็นแบ็กซ้ายอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โหเอ็มว่างเลยแล้วจังหวะนี้แต่งแล้วยาวไปนิดนึงให้มาทางขวาออฟ สปีดแล้วตบเอ้าโอ้โหลูกนี้เอ็มไม่ถึงครับ เกือบไปเหมือนกันครับตอนนั้นดัมมี่ครับจังหวะไปปล่อยให้ขึ้นมาทางขวาครับเอาลูกให้บอลโอ้โหเพื่อนยังดีที่เอฟนี่ไม่ค่อยพร้อมครับ
ให้กันขาดขาดกันเกินอยู่ครับต้องบอกว่า สภาพสนามความคุ้นเคยอาจจะเป็นรองด้านยักษ์เขียวอยู่ครับ เอกตรงกลาง ให้มาเอฟ แล้วพิงไม่ดีแล้วลูกที่เสียอีกแล้วครับ เดชตรงนั้นโอ้โห ลึกไปเยอะเลยครับ
เปิดลึกมาแม่สองคนครับของทางด้านดัมมี่โมงทิ้งกันมายังเป็นของยักษ์เขียวจังหวะสองแม่แต่จ่ายลูกนี้บอลชันแลบแล้ว ผู้รักษาประตูออกมาครับยังอยู่ในสนามครับบอยแปะสั้นๆชันแลบออกข้างไปได้ลูกทุ่มครับสำหรับดัมมี่ ภูมิขนานเส้นมาเก็บได้ด้วยจังหวะนี้จะพิ้วหลบไปบอลสุดท้ายผู้ตัดสินให้เป็นบอลทุ่มของดัมมี่ครั้งครับ บอย ดูแล้วพยายามจะใช้ความใหญ่ไถอยู่เจอสองครับแล้วโดนแหย่ทิ้ง ทุ่มไกลมาโป่งทิ้งได้จังหวะสองบอยไปต่อครับสุดเส้นทำท่าจะเปิดตบกลับมาอีกทีแล้วโอ้โหจังหวะจะยิงหรือจะเปิดไม่ทราบครับแต่ว่าจังหวะที่แม่มันไม่ตรงเพื่อนเลยครับ โอ้แล้วไม่ดีอีกแล้วยักษ์เขียว จะทุ่มไกลครับดามี่ ไปเอามาจังหวะสองดูครับเข้าขวาแล้วยิงบอลมันเบาครับแม่น้ำหนักไม่ได้ครับ เบสชิปข้ามฟ้ามาเจดแม่เอาบอลลงด้วยหัวเข่าสวยครับแล้วดูว่าข้างหน้าว่างเลยเอฟไหลทางซ้ายเอาเบียกจับแล้วเน่งๆยิงหรือเปล่าเปิดโอ้โหไม่ผ่านครับ จังหวะนี้ต้องบอกว่าโอ้ตัดสินใจช้าไปเสี้ยววินาทีครับ เออพอช้าปุ๊บนี่กองหลังถึงตัวเลยครับ เล่นสั้นอีกทียักษ์เขียวเจหนึ่งสองมาเอกเปิดครอสมาตรงกลางครับโอ้โหออฟวางด้วยขวาลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับ แล้วเล่นสั้นทันทีครับมาแล้วครับทางซ้าย ให้โอ้โหจะทะลุตรงกลางดูว่าจ่ายบอลแรงไปเยอะครับ เล่นสั้นๆครับ เอ็ม ทางหน้ามีสองครับเอ็มให้ทางขวามาจังหวะนี้ไม่ผ่านแล้วจะสวนครับ คนเดียวครับแม่ยังไปได้ต้องย้อนกลับมา ตั้งกันใหม่ครับบอย โอ้จะแตะหลบเจดไม่ผ่านครับทันแหลบออกข้างอย่างได้เป็นลูกทุ่มครับ ถุงเท้าครับดึงขึ้นมาครับ ถุงเท้า เรียกว่าอาจจะต่ำเกินไปครับ ให้ทางขวามาบอย ปรับซ้ายสับขวาอยู่แล้วไหลมาลูกนี้ดูครับจะเจาะเข้าไปยังไงครับทางด้านดัมมี่แล้ว แหมมีซ้อนสองครับ เพาะสั้นออกมาเบส เจ็บโอ้โหเนี่ยกระดกมาลูกนี้ <laughs> ตอนแรกเอ็มกระดกสวยครับ เคาะเบาๆแล้วแต่ว่าแหมจังหวะสองนี่เจดเล่นยากครับ เจดให้ตรงกลางมาเอ็มจับบอลลั่นครับยังแก้ได้ครับเตะทิ้งเลยครับ โกสาสวนออกมาลูกนี้ก็ออกข้างไปเองครับเป็นบอลพุ่งทางซ้ายครับเราเล่นเร็วครับ ย้อนกลับมาเอ็ม ให้จะตัดตรงกลางไม่ผ่านครับแล้วดูเกมสวนครับ ล็อกเข้าในมาสวยครับแล้วยิงด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โหฉลับจังหวะสองจับบอลแรกไม่ดีครับแล้วไปโดนโอ้โหยกเท้าสูงครับลูกนี้ นี่ครับหน้ายักษ์เขียวดูครับโดยเฉพาะเบสนี่ต้องโวยเพื่อนเลยครับ จังหวะไปดูกันเล่นกันยากครับตรงกลางครับเราเสียบอลครับ ออฟช้าเกินไปครับดูว่าไถมาลูกนี้ โอ้โหหลุดเลยครับเอ็มยิงไม่ตรงกรอบโอ้โห แม่มีโอกาสทองเลยครับเอ็มครับโอ้โหนี่เน่งๆเลยครับคนเดียวครับ จังหวะผู้รักษาประตูก็ต้องชมครับมันออกมาค่อนข้างเร็วแล้วถือว่าปิดมุมได้ดีแล้วเอฟแย่งจากเท้าเน่งๆคราวนี้เอ็มอีกทีนึงโอ้ยไม่ได้ครับ เอ็ม โอ้โหยังไงครับดูจังหวะสองโอ้โหให้น้ำหนักแรงไปนิดนึงยังได้ครับทางซ้ายครับยักษ์เขียว ย้อนกลับมาเจดตั้งป้อม แล้วยิงชันแล้วแล้วดูครับจะสวนกลับให้ตัดหลังมาแต่ว่าเพื่อนวิ่งไม่ทันครับ โอ้โหเอ็มครับดูว่าสองครั้งสองคราครับ ไม่ได้แม้ประตูเดียวครับโอ้โหจังหวะนี้ จังหวะที่สองนี่ต้องบอกว่าเหน่งๆสุดๆเลยครับโอ้โหแล้วดูว่าตอนนี้จับแล้วยิงไม่ผ่านผู้รักษาประตู จังหวะสองเอาเซฟเองครับโอ้โดนกระแทกครับ โอ้แล้วจะเปลี่ยนตัวเลยที่ข้างสนามครับตอนนี้ขยับอีกคนหนึ่งครับสำหรับทางด้าน Dammie ครับจะถอดใครครับ ถอดศูนย์หน้าออกครับแล้วส่งศูนย์หน้ากลับลงไปครับทางด้าน Dammie ครับ โอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่า เออไม่ได้แม้แต่ประตูเดียวก็ทางด้านยักษ์เขียวครับโอ้โหดูว่ายิงไปติดเซฟ ครั้งหนึ่งแล้วก็ยิงออกไปเองอีกครั้งหนึ่งครับเอ็มโอ้โหเจ้าตัวดูโอกาสสองครั้งซ้อนๆครับ เจด ให้ยัดมายังได้ครับพี่เอกโอ้โหให้ลูกนี้หน้าหวาดเสียวครับยังได้อยู่ครับยักษ์เขียว กลับไปตั้งกันใหม่ครับเบส ออฟ ชิปมาสวยครับเอฟกระโดดข้ามมาแล้วลูกนี้ผู้สาตู จังหวะรับเข้าซองครับแล้วเล่นเร็วทันทีครับ บอยไปเองครับบอย ดูครับแต่จะไปต่อเจอแซะอยู่ลูกนี้ให้มาแล้วเพื่อนโอ้โห ออกไปยืนในนอกเส้นแล้ว ต่อให้จับบอลได้ก็คงเล่นไม่ได้แล้วจะเปลี่ยนใครออกก็ถอดออฟออกเอาเก่งลงครับทางด้านยักษ์เขียวครับ เปิดยัดมาลูกนี้ก็ลึกเกินไปครับยักษ์เขียว โอ้โหนี่ให้ใครครับ จังหวะนี้ให้ยากครับ แล้วจังหวะนี้ตัดบอลแต่ว่าโอ้ยลูกนี้ฟาวครับโอ้โห นี่พยายามจะบอกว่าใช้ไหลครับดูว่าผู้ตัดสินให้ฟาวแบบยักษ์เขียวครับ เก่งเอฟแปะจังหวะเดียวเอ็ม ย้อนกลับมาเก่ง เบส ซ้ายมีขยับอยู่ครับเจด เก่ง ไปต่อครับเก่ง ให้ทางซ้ายมาเจดเบิ้ลจังหวะเดียวไม่ผ่านครับ จังหวะสองดูครับเบสขึ้นมาสูงครับช่วยประคองเพื่อน เก่ง ให้มา แต่สวยแล้วจังหวะนี้เข้าซ้ายเจดอู้ยิงไกลไม่ตรงกรอบครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ บอย ตัดตรงกลางมาโอ้โหพลิกหลบไปสองก็บอยดูครับทางซ้ายมีประคองอยู่ ทางขวาได้หรือเปล่าจับบอลแรกไม่ดีครับดูแล้วจังหวะสองเจ็ดบอลหลอกข้างไปก่อนแล้วครับ เตะทิ้งเลยครับเบสนะตัดสินใจเคลียร์เด็ดขาดครับจังหวะนี้ แล้วจะโหม่งไม่ได้ครับแม่เล่นที่บอลครับเบสแล้วดูผู้สามโอ้โหถอยไปปัดแม่ลูกนี้เสียเป็นเตะมุมเกือบเหมือนกันครับจังหวะออกไปเยอะไปนิดนึงครับเล่นสั้นทันทีครับบอย ดูครับสับสับอยู่แล้วจังหวะนี้เจอเอ็ม ย้อนกลับมา ตั้งป้อมแล้วเปิดชันแลบออกข้างไปได้เป็นลูกทุ่มครับ ถูกยัดเข้ามาพักได้ครับ Dammie จะตอกส้นแล้วจังหวะสุดท้ายโอ้ออกหลังด้วยครับเป็นเตะมุมครับ เล่นสั้นอีกทีครับ Dammie บอย โอ้จะให้เพื่อนลูกนี้แต่ว่ายังดีที่ไปชันแลบครับ จังหวะสุดท้ายก็เลยได้เป็นเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้จังหวะเปิดลูกนี้ลึกครับ ตั้งเตะเล่นสั้นครับ ไหลทะลุช่องมาลูกนี้แล้วโอ้ยไม่ได้ยิงนะจังหวะสุดท้ายอ้าวแล้วไปฟาวซะอีกครับโอ้โห จังหวะมาถึงช้ากว่าครับ อ่าจังหวะนี้เตะเข้าไปเต็มๆเลยครับ เจ็บหรือเปล่าครับโอ้โหยักษ์เขียวไปหน้าพี่เอกครับนะจังหวะเข้าไปสกัดจังหวะสุดท้ายครับ โดนกระแทกจากด้านหลังเข้ามาครับแหมเต็มๆเลยครับ เอ็มกระดกต่อทางขวาลูกนี้แม่เล่นไม่ได้ครับ บอย โอ้แย่สวยครับจังหวะนี้ แล้วดูแกคนเดียวครับให้กลับมาบอยรอเพื่อนเติมอยู่เปิดไปตั้งขวาโอ้ยไม่ถึงครับมา จังหวะนี้เปิดเหมือนย้อนหลังเพื่อนไปด้วยครับนิดนึงครับ หนึ่งสองมาตรงกลางครับแต่ต่อทางขวาเอ็ม โอ้ให้ตรงกลางเก่ง ช้าไปนิดนึงแล้วตู้ว่าจังหวะสองยังย้อนกลับมาได้ โอ้แล้วดูทางด้านพี่เอกเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บแล้วตอนนี้อ่า เจด เกมยังดำเนินต่อตอนนี้ยักษ์เขียวยังไม่หยุดเกมครับ ให้ทะลุเอาแล้วโดนดักครับเข้าซ้ายลูกนี้ลองยิงไม่ตรงกรอบแล้วก็จะมีการเปลี่ยนตัวจนได้ครับสำหรับด้านข้างสนามครับใครครับ ใครจะออกครับเรียกเพื่อนเอาเจดออกครับ จะส่งโฟโต้กลับลงมาครับ
เมื่อวานเมื่อวาน โคตรสูงเออมันรู้ตัวไม่พอ
มือก่อนมือก่อน
เออแล้วไอ้เหี้ยไอ้นัทหลอกหลอกกูไปตอนแรกนึกว่าเตะเล่นแต่ไปโกไม่ออกไอ้สัตว์ไปถึงไอ้เหี้ยบอลถ้วยด้วยไอ้สัตว์แพ้ตกรอบไอ้เหี้ย บอลเก้าส่ง ไปเตะ ไอ้เหี้ยนัทแม่งหลอกกู
เอามาดูว่าฟรีคิกบอยปั่นมาไม่ผ่านกำแพงครับเต็มหลังเลยครับ บอลฉลับออกมาแล้วจังหวะนี้เตะอัดออกข้างครับ ผู้ตัดสินครับดูตัวข้างสนามนิดนึงครับ ผู้เล่นข้างสนามครับทั้งสองทีมครับรบกวนเชิญรอด้านนอกเลยครับทั้ง Dammie แล้วก็ยักษ์เขียวครับเชิญรอด้านนอกเลยเดี๋ยวตัวสำรองที่จะเปลี่ยนเดี๋ยวให้รู้กันครับ ใครจะ เปลี่ยนตัวแล้วค่อยลงมาครับขอความกรุณานิดนึงครับ จะได้ไม่สับสนแล้วก็จะได้ไม่กีดขวางผู้เล่นในสนามด้วยครับขอบคุณมากครับ เอาละเข้าทางครับตอนนี้ Dammie ยิงด้วยขวาแล้วไม่ตรงกรอบโอ้โห เป็นแค่ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาเท่านั้นครับ ตั้งเตะขึ้นมาดูครับยักษ์เขียวเกมนี้เหลือประมาณห้านาทีเศษๆครับจะจบด้วยผลเสมอศูนย์ประตูต่อศูนย์อีกหรือเปล่าครับพวกเขา เรียกว่าเกมที่แล้วนี่เสมอกับเพียบมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับโอ้เรียกว่า นานๆจะมีให้เห็นกันสกอร์นี้แต่ว่าเกมนี้ก็ไม่แน่ครับมีวี่แววอาจจะมีแนวโน้มอาจจะเกิดขึ้นได้อีกครับ แล้วลูกนี้มาปัดแล้วดูครับผู้สาตูเตะทิ้งเลยครับสวนออกมารับเข้าซองแล้วต่อสอง ไม่มีอะไรครับ เล่นเร็วทันทีครับเบส ให้มาเก่งจับไม่ดีแล้วดูว่าจังหวะนี้สปีดมาทางขวาตรงกลางโล่งครับ แม่โดนดีเลยอยู่นิดนึงให้มาจับบอลไม่ดีได้ครับจังหวะสองเอาบอยหม่งชันแลบ ยังไปได้ครับบอย โอ้โหดูแล้วมันสเต็ปลีลาไงโยกหลอกดีเลยก็แล้วยิงลูกนี้ปัดได้ปลายมือครับ ได้ทีทางขวาครับเปิดไปเสาสองไม่ได้ครับโอ้โหเอ็มยังส่งทิ้งโอ้โหตอนนี้เป็นทางด้านดัมมี่ครับบุกกันหนำเลยครับแล้วเอฟ อาร์เอกให้มาเก่งโอ้โหไปรอบอลครับจังหวะสุดท้ายก็ โดนดักกลับมาแล้วเปิดลูกนี้ไม่แม่นครับ ย้อนกลับมา โตโต้ ให้มาเก่งอ้าวลูกนี้ปั่น ไม่ผ่านนี่ครับโอ้โหจังหวะจะเปิดข้ามกองหลังครับ จบจากคู่นี้ครับคู่ต่อไปนี่ยังไงเต็มตัวได้เลยครับเกมระหว่างทางด้านบางลำเจียดกับเทียบครับคู่ต่อไปครับบางลำเจียดกับเทียบครับคู่ต่อไปครับยังไงมาถึงสนามแล้วก็เปลี่ยนเครื่องแต่งกายรอได้เลยครับเหลือเวลาไม่เยอะแล้วครับ
โอ้ยชื่อโคตรแสบตา
เอามาดูครับฟรีคิกครับจากแดนตัวเองครับสำหรับ ดัมมี่ครับจะได้เปิดเข้าไปครับแต่ว่าผู้ตัดสินก็มาดูผู้รักษาประตูก่อนครับ เอาครับ จะได้เปิดเข้าไปครับอยู่ที่บอลเป็นทางด้านบอยครับชิปมาลูกนี้แล้วเอ้าโอ้โหเกือบเข้าประตูเองครับยิงอีกทีหนึ่งฉลับแล้วก็บอลสุดท้ายสปริงเข้าหาผู้รักษาประตู โอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่นี้เกือบไปแล้วก็ยังดีที่บอลไปชนเสาแล้วเบสก็โอ้โห ถ้าเข้าประตูไปดีถือว่าโกเสียท่าเลยนะเขียว แต่ก็ไม่แน่ครับมาช่วงท้ายเกมครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเบส เบสไปต่อแล้วลูกนี้มาแล้วโดนเกี่ยวขาหลังครับ
เสียงอะไรฝนตก
อ่าแล้วโอ้โหมาดูครับ ฟรีคิกทางด้านขวาครับสำหรับยักษ์เขียวครับโอ้จังหวะลุยไป นี่ผู้ตัดสินต้องเข้ามาเตือนผู้เล่นของทางด้านดัมมี่เลยครับจังหวะไปสกัดครับ แล้ว ดูครับฟรีคิกระยะไม่ไกลครับแต่ว่ามุมค่อนข้างจะน้อยครับสำหรับยักษ์เขียวครับอยู่ที่บอลเป็นเบรกครับ มีโอกาสเหมือนกันครับ เบส เปิดโอ้โหนี่เปิดลูกสูตรครับแต่ว่าจังหวะนี้จับไม่ค่อยดีครับโตโต้เก่ง เก่งชี้ไปอีกทีหนึ่งแล้วลูกนี้มองเอ้า ฟาวครับโอ้โหนี่จังหวะทางด้านยักษ์เขียวก็ไปช้าผู้รักษาประตูก่อนครับโอ้โหดูเพื่อนนิดนึงครับ ดูเพื่อนหน่อยครับมา จังหวะออฟเนี่ยไปกระแทกผู้รักษาประตูก่อนครับเอ็มเนี่ยอาจจะไม่ใช่ครับมา โอ้โหนี่บอลเนี่ยซุกก็ตะข่ายไปแล้วด้วยครับเมื่อสักครู่แต่ว่าไม่ได้ครับ เล่นสั้นทันทีดูว่าบอย อยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายแล้วสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังครับโอ้โหโอกาสที่พวกเขาจะเสมอกันนี่ตอนนี้เริ่มจะเปิดกว้างแล้วโอ้โหเก่งหลบมาลูกนี้ เปิดกลับมาเด้งๆโอ้โหพี่เอเหลือเชื่อครับสองหลายิงไม่เข้ากรอบครับ โอ้นี่โอกาสทองฝังเพชรแล้วช่วงท้ายเกมไม่ได้ครับทางด้านยักษ์เขียว ทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีครับ โอ้ดูครับแม่จะเป็นอีกเกมหรือเปล่าสำหรับยักษ์เขียวโอ้โหโอกาสเมื่อสักครู่นี้จัดแจ้งเหลือเกินครับ ยังไม่ได้อีกครับทางด้าน ยักษ์เขียวครับพวกเขาโอ้โหนี่โอกาส ถ้าเก่งก็ต้องบอกว่าเลือกให้ทางขวานี่ให้แรงไปด้วยครับ เก่งดูแล้วโอ้โหโยกหลบไปหนึ่งแล้วให้ทางขวามาเอ็มกลับลงเปิดเอ้าแล้วคราวนี้โอ้โห super save เหลือเชื่อครับ โอ้นี่เหลือเชื่อจริงครับยักษ์เขียวไม่ได้ประตูติดขึ้นนำครับแล้วไปขวาลูกนี้ฟาวอีกครับ โตโต้ ผู้ตัดสินเรียกครับ โอ้โหดูครับไม่ได้ครับโอ้ท่านพี่เอกนี่สองครั้งติดต่อกันเลยแล้วจังหวะ โอ้เน่งๆครับ เอาครับดูครับจะได้ตั้งเปิดเข้าไปครับบอย เปิดยัดมาลูกนี้เอ้าแล้วโอ้โหเฉียวเสาครับโอ้ไม่ได้ครับลูกนี้นิดนิดเดียวครับ โอ้โหนี่ก็น่าจะได้จริงเหมือนกันครับทางด้านดัมมี่ครับโอ้ไม่ได้อีกแล้วครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาเท่านั้นครับ ทิ้งยาวขึ้นมาอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บอยู่ดูว่าเกมตอนนี้เปิดหน้าแรกครับออฟ จะแตะอ้อม ลูกนี้ไม่ผ่านครับบางอยู่แล้วตู้แล้วแบบบอยฟาวอีกแล้วครับนะจังหวะนี้ โอ้โหดูครับจะเสียประตูไม่ได้เหมือนกันครับแล้วทิ้งยาวมาเอ้าแล้ว ปัดลงไม่ตรงกรอบโอ้โหเกือบได้ครับฉลับผู้ตัดสินได้เป็นเตะมุมโอ้โหนี่ผู้ตัดประตู ออกมาเยอะครับแล้วตู้ครับเบสพยายามจะไปบอกผู้ตัดสินว่าลูกนี้น่าจะเป็นช้าผู้รักษาประตูหรือเปล่าครับโอ้โหดูครับ แต่บอลเนี่ยมันก็ดอนเหมือนเป็นใจให้กับทางด้าน ดัมมี่ด้วยครับโอ้โหดูครับ ดูแล้วเตะมุมอีกครั้งหนึ่งแล้วผู้ตัดสินโอ้โหเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ โอ้ดัมมี่ดูครับวันนี้พวกเขา ต้องบอกว่ามีโชคด้วยครับหลายๆจังหวะ ต้องชมผู้รักษาประตูเลยครับวันนี้โอ้โหเหนียวหนึบจริงๆครับทั้งเอ็มทั้งพี่เอกนี่วันนี้ยิงไม่สามารถผ่านมือผู้รักษาประตูของทางด้านดัมมี่ได้แม้แต่ลูกเดียวครับเกมเสมอศูนย์ประตูต่อศูนย์อีกแล้วครับโอ้โหยักษ์เขียว ดูแล้วตอนนี้ผลงานไม่ดีครับยิงไม่ได้ก็ไม่เสียเหมือนกันครับเสมอกันไปแบบ